richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง richmanshop เท่านั้น
พี่โอ้โหมันมันกี่โมง
ไหว
อุ้ย ไหวปะล่ะ
ตัวแก๊สพิษอยู่ข้างล่าง
โอ้สี่ดอก
เรียบร้อย ไม่ใช่แก๊สพิษนี่หว่า อุ้ยมันล้านอ่ะ อุ้ยอืม
ทางคอมัน
นินจาเกือบตายนั่นน่ะ
ร้านไม่พอยิงด้วย
Enemy spotted.
หลังกำแพงตัวนึง หลังกำแพง
เอ้ยพี่เขายิง
เปลี่ยนละ สิบสามสิบ ถัดไป เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น อ้าวเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแล้วมันไปบอกเกิดข้อผิดพลาดอะไรอีก
หลบไปค่อยเจนสไนเปอร์ ไนท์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  ไม่ใช่มันอยู่ฐานดาวเทียมปะ เฮ้ย ใคร ใคร ใครกดอย่าให้รู้นะ
Luna, you've got this.
อ๋อใครลอง
ก่อแตกเลย
Loadout airdrop incoming.
ขับรถหนีไปแล้ว
บนหอมีตัวโดดตัวนึงนะจะไม่ใช่ไหม
Enemy spotted.
ใช่เขายิง
พี่ไอซ์โดนใครยิงอ่ะ
ฐานดาวเทียม ใช่ที่กับตัวมาใหม่
Reloading.
ตัวใหม่
The safe zone is shifting.
เฮ้ยนั่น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 
หน้าท่อหนอนไปนู่นแล้ว
ใช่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  เฮ้ยพี่พี่นู่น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  ที่มันที่มันที่มัน
หืมอย่างไกลเลย
โปใช่ไหม แต่เข้ามาสิ
แป๊บหนึ่งนะทำรหัสอันนี้ก่อน
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ขายโปรเท่าไหร่บอกมาสิ โอ้ยสตรีมเมอร์เขาหยิ่งเด้ ไม่คุยด้วยเด้ รู้
Luna, you've got this.
รหัสผ่าน นี่ไงมันเปลี่ยนไปแล้วนี่หว่า
Enemy spotted.
พี่หลามมีกระดอน
Mega kill!
อ้าว โดดไปไหนอะ เอา มันโดดไปไหน
Luna, you've got this.
เรียบร้อยรหัสได้แล้ว
พี่หลามมีตัวหนึ่งโดดแถวๆพี่อะ หนูหาไม่เจออะ
Enemy.
ไม่รู้สแกนไม่ได้มีตังร้อยยี่สิบห้า
I'm in trouble.
น่าข้างหลังพี่
Unstoppable!
ไหน
ในบ้านในบ้านในบ้านไปได้แล้ว
คือไม่รอดหรอก
บ้านบ้านขาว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 
Enemy spotted. Wicked sick!
ไม่โดนเหรอ
เห็นไหมมันไม่รอดบอกแล้ว
เอาหนีไม่ไปไหนแต่โอ้ยพี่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 โดนมาไหม ไม่ใช่ไม่ใช่โดนไหม
Enemy spotted.
ไอ้ตรงที่โดนสไนยิงตายหรือเปล่า
ไม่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 
Wicked sick!
โดนนัดนึงพี่เออ
U A V support called in.
มีไกลๆนู่นตัวหนึ่ง
Let's go here.
มีมาอีกนะพี่มีมาอีกนะ
ใช่ตรงสโมกไง
Let's go here.
ไม่เห็น ไกลเกินอ่ะ โอ้โหจะไกลพี่มันมีเพิ่มอีกตัว เอ้ยใครทำ
Roger that.
ร้อย
อ่ะต้องรอ รับที่แปดล้านหนึ่ง
ศพไอ้นั่นไปไหนวะ
อยู่เนี่ย
ยิงมันตายตรงเนี้ย
เนี่ย
มีข้างข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง หนีไปได้อะ แถวๆเนี้ย
อ๋อ airdrop มันอยู่นี่
U A V support called in.
นี่ไงอยู่ขอบ วิ่งเข้าไปในเมือง
ซอเซอร์ขายข้อเยอะเลย
นี่ไงนี่จ้ะ
Luna, you've got this.
โอ้โห
The safe zone has been redefined.
Enemy spotted. Enemy spotted. Reloading.
ผมนิ้วไม่ลื่นเลยว่ะออกดีกว่า
Wicked sick! Enemy spotted. Luna, you've got this. Enemy spotted.
ใคร ไหนใครทำ
ไอ้พวกจีบี
พูดว่าอะไร
ยังตายไม่หมดใช่ไหม
Enemy spotted.
ไม่รู้
U A V
หลังตัวหนึ่งอ่ะมาจากไหนอีกวะเนี่ยข้างหลัง มีตัวหนึ่ง
Wicked sick!
ตอนนั้นหนึ่งพี่
Enemy spotted.
หลังต้นไม้เหรอ
หนูก็ลืมนะว่าหนูเล่น เอ เค
Wicked sick! Wicked sick! Reloading. Enemy hit.
หนูก็เล่นเลย
หมดแล้วมั้งข้างหลัง
ไม่รู้อ่ะแต่นะ
เนี่ยไอ้จี
Reloading.
บี ยังรอดอยู่เลย
Called in.
มันอยู่ข้างหน้าแล้วก็อุโมงค์เฮ้ยมันยิงอยู่
ตรงรูอ่ะ
พี่โอ๊ยโอ๊ยอ่าเจ็บพี่ช้า
Enemy spotted.
ไปฟังร้อง
หูแมวเหรอ
Reloading.
พี่ช้า
Wicked sick! Enemy spotted.
ไม่มีตังค์ชุบเลย
ไงพี่ไอ้ไง
นินจาก็ฟันไม่ขึ้นนะ
เอ้าพี่ช้าว่าเอามันรู้หนูจะ
เจ็บหนักเลย
เอาให้ตัวเอาให้ตัวตอนไหนล่ะ
อยู่ในบ้านอ่ะเกือบตายแล้วน้องนิดเดียว
อย่ามาแค่เมี่ยนเอาแล้วแย่งตังค์หนูทำไมช่วยพี่ไอซ์สิ
ไอ้จีบีกำลังอ้อมมา
ช่วยพี่ไอซ์
โอ้โหเกาะทอง
เว้ยช่วยพี่ไอซ์อย่าให้ต้องบ่นนะจะโดน
เออเออเออเกาะทองอ่ะยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
ไหน แต่หนูดักมัน
ไอไอตัวนั้นโดดที่เดิม
มาแล้ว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 
โอ้ยวิ่งติดติดเดินไม่ได้อ่ะ
The safe zone has been redefined.
พี่
ติดมุมบ้านเนี่ย
Loadout airdrop in.
ติดบั๊กอะไรไม่รู้เดินออกไม่ได้
คนบ้าอะไรโดนไฟ
เนี่ยตรงเนี้ยมันติดบั๊กอ่ะ
น่าลาเต้มันไม่หมดใครยิงอะไรนะ
ใครสะกิดมาอีกวะ
พี่โดนไฟหรือเปล่า
ทอง ไอ้หัวงอกอยู่ตรงสะพานอ่ะ
พี่เข้าวงก่อนนะเข้าวงก่อนแล้ว
ใช่ใช่มันอยู่ตรงสะพาน สะพานซากุระ
สะพานซากุระ
สะพานข้างบนอ่ะที่เชื่อมรูอ่ะ
มันคือ สบายไม่ใช่เหรอ
ทางขวามืออะมาแล้วมาแล้วหัวงอก
อุ้ยล้มล้มล้มเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
Reloading.
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ่ะ อ้าว
The safe zone is shifting.
อ้าว
ตี้เดิมเลยตี้ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ จี บี เลย
ไม่เห็นละ
อยู่ตรงไหน
โอเค โอ้โหนัดเดียว สวย
Enemy spotted.
U A V support called in.
อยู่ข้างหน้าขึ้นสลิงไปแล้ว ดักสลิงปะวะ
เราขึ้นกันตั้งสามตัว หนักไม่ได้หรอ
จะเอ๊ะ ไม่อยู่แล้ว
โอ้
The safe zone has been redefined.
แล้วข้างหน้าข้างหน้า
ก่อแตกก่อแตกชุดน้ำเงินอ่ะ
ตามรีบมา จะโดนดักเขา
อยู่ในบ้านร้านค้าพี่สไนโผล่
วงเดอร์วงเดอร์โดนดักวงเดอร์
อยู่หน้าน้องอ่ะบินไปแล้ว
The safe zone is shifting.
อ้อมซ้ายไป
โอ้หนูโดนดักโอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย
ตัวนึง หนูทำให้หนูทำให้พี่ไอ้ไม่ต้องห่วง
Reloading.
ปวดแขนวะ
มองขาวมองขาวมอง
เหลือสองตัว
ใช้ แขนเยอะอะดิ
U A V support called in.
มันออกนอกวงอ่ะ
มันติดบากเยอะเนาะ บากก็เดินออกไม่ได้เนาะ
มันเดินไปวง
กับหัวบันไดอ่ะ
U A V support called in.
มันเดินไปวง
The safe zone has been redefined.